สวัสดีปีใหม่นะครับทุกคน ขอให้ทุกคนมีความสุขตลอดปีนะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ผมชาวีครับ
ฉันอารยาค่ะ
วันนี้พวกเราจะมาพูดถึงตำนานพระพุทธรูปพูดได้ที่วัดศรีชุมสุโขทัยกันนะครับ
ค่ะ เป็นเรื่องราวที่หลายคนอาจจะเคยได้ยินมาบ้างนะคะ แต่เบื้องหลังที่ดูเหมือนปาฏิหาริย์เนี่ย มันมีอะไรที่น่าทึ่งซ่อนอยู่เยอะมากเลยค่ะ
ใช่ครับ ทั้งประวัติศาสตร์ทั้งภูมิปัญญา ถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มเจาะลึกเรื่องราวนี้กันเลยครับ
ค่ะ เอาล่ะครับ เริ่มแรกเลย เรื่องพระพุทธรูปพูดได้เนี่ยเอ่อศูนย์กลางของเรื่องทั้งหมดมันอยู่ที่พระพุทธรูปองค์ใหญ่มาก นามว่า Phra Achana
ที่อุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัยใช่ไหมครับ
ใช่เลยครับ ซึ่งก็ต้องย้ำกันก่อนนะคะว่านี่ไม่ใช่เรื่องที่เพิ่งเกิดขึ้น หรือเป็นข่าวอะไร แต่เป็นตำนานที่เล่าขานกันมาหลายร้อยปีแล้ว
และเป็นตำนานที่ทรงพลังมากนะครับ เพราะมันถูกหยิบยกมาเล่าให้ใหม่อยู่ตลอดเลย ไม่ว่าจะเป็นในสารคดี หนังสือท่องเที่ยว หรือแม้กระทั่งในโลกออนไลน์
นั่นสิครับ มันมีเสน่ห์บางอย่างที่ดึงดูดให้คนอยากรู้เสมอว่า เอ๊ะ พระพูดได้จริงเหรอ
จริงค่ะ ผมว่าคือจุดที่น่าสนใจ มันอาจจะไม่ได้อยู่ที่ว่าท่านพูดได้จริงไหม แต่อยู่ที่ว่าคนสมัยก่อนเขาทำได้อย่างไรมากกว่า
ถูกต้องเลยค่ะ ประเด็นมันเปลี่ยนไปจากการมองหาเรื่องเหนือธรรมชาติ ไปสู่การชื่นชมภูมิปัญญาของคนโบราณแทน ซึ่งพอเราเริ่มแกะรอยจากตรงนี้ เราจะเจอเรื่องราวที่แบบว่าฉลาดเกินคาดซ่อนอยู่เลยค่ะ
งั้นเพื่อจะเข้าใจเรื่องทั้งหมด เราคงต้องเริ่มจากตัวเอกของเรื่องก่อนเลย นั่นก็คือองค์ Phra Achana และบ้านของท่านที่เรียกว่ามณฑป อะไรที่ทำให้สถานที่แห่งนี้มันพิเศษนะครับ
ค่ะ
แค่ได้ไปยืนอยู่ตรงหน้า Phra Achana ก็รู้สึกได้ถึงพลังบางอย่างแล้วนะครับ ท่านเป็นพระพุทธรูปปูนปั้นปางมารวิชัยที่ใหญ่มากจริงๆ
ใหญ่มากค่ะ หน้าตักกว้าง สิบเอ็ด เมตรกว่าๆ สูง สิบห้า เมตรเลย
ใช่ครับ มองขึ้นไปแล้วเราจะตัวเล็กลงไปถนัดตาเลย
และชื่อของท่านอาจนะก็มีความหมายที่ลึกซึ้งมากนะคะ
มาจากภาษาบาลีว่าอัจละ
อจละ
ค่ะ แปลว่าผู้ไม่หวั่นไหว หรือผู้มั่นคง ซึ่งก็สะท้อนถึงพุทธลักษณะที่สงบนิ่งและยิ่งใหญ่ขององค์พระได้เป็นอย่างดีเลยค่ะอ๋อเหมาะสมกับลักษณะของท่านมากเลยครับ
ค่ะ
แล้วองค์พระนี้ท่านไม่ได้อยู่กลางแจ้ง แต่อยู่ในอาคารสี่เหลี่ยมที่เรียกว่ามณฑป ซึ่งมองจากข้างนอกจะดูทึบๆ ตันๆ กำแพงแต่ละด้านนี่หนามาก หนาเป็นเม็ดๆเลย
อืม
ซึ่งตอนแรกผมก็สงสัยนะว่าทำไม ทำไมต้องสร้างให้หนาขนาดนั้น มันไม่ใช่แค่เรื่องความแข็งแรงใช่ไหมครับ
ไม่ใช่เลยค่ะ ความหนาของกำแพงเนี่ยแหละค่ะ คือหัวใจของเรื่องทั้งหมดเลย
ครับ คือมันไม่ใช่กำแพงทึบๆที่มีแต่อิฐกับปูนอยู่ข้างใน แต่ช่างสมัยสุโขทัยได้สร้างสิ่งที่น่าทึ่งมาก ซ่อนเอาไว้ในความหนานั้น นั่นก็คือ อุโมงค์ลับค่ะ
อุโมงค์ในกำแพง หมายความว่า เราสามารถเข้าไปเดินในกำแพงได้เลยเหรอคะ
ใช่ค่ะ เป็นช่องทางเดินแคบๆ ที่มีบันไดให้เดินขึ้นไปได้เรื่อยๆ วนรอบองค์พระขึ้นไปจนถึงระดับด้านหลังพระเศียรหรือศีรษะขององค์พระเลย
โห ฟังดูน่าทึ่งมาก แล้วการมีอุโมงค์นี้มันไปเกี่ยวกับการที่พระพุทธรูปพูดได้ยังไง ผมพยายามจะเชื่อมโยงภาพอยู่ มันทำหน้าที่เหมือนเป็นลำโพงธรรมชาติอะไรแบบนั้นหรือเปล่าคะ เป็นการเปรียบเทียบที่ดีมากเลยค่ะ มันคือหลักการทางเสียงหรือ acoustics ที่คนโบราณเข้าใจอย่างลึกซึ้ง
ครับ
ลองนึกภาพตามนะคะ อุโมงค์ที่ทั้งแคบ ยาวแล้วก็ปิดทึบ มันทำหน้าที่เหมือนท่อส่งเสียงชั้นดี พอมีคนขึ้นไปอยู่บนสุดของอุโมงค์แล้วพูดออกมา
เสียงมันก็จะไม่มีทางกระจายออกไปไหน
ใช่ค่ะ เสียงมันจะถูกบีบอัด และบังคับให้เดินทางไปตามช่องอุโมงค์ แล้วระหว่างที่เสียงเดินทางไปตามอุโมงค์เนี่ย มันจะเกิดการสะท้อนไปมากับผนัง
อ๋อ ทำให้เกิดการก้องกังวาน
ถูกต้องค่ะ เกิดปรากฏการณ์ที่เรียกว่าการสั่นพ้องหรือ resonance ซึ่งจะขยายเสียงให้ดังขึ้น แล้วก็เปลี่ยนโทนเสียงให้ทุ้มลึกกว่าปกติด้วย
ครับ
พอเสียงเดินทางมาถึงปลายอุโมงค์ซึ่งมีช่องเปิดอยู่ด้านหน้าองค์พระพุทธรูป เสียงที่พุ่งออกมาจึงเป็นเสียงที่ดังกระหึ่มก้องกังวาน จนคนที่อยู่ด้านล่างรู้สึกเหมือนเสียงนั้นเปล่งออกมาจากองค์พระพุทธรูปจริง ๆ
โห นี่มันคือการออกแบบทางวิศวกรรมเสียงชัดๆ เลยนะเนี่ย มันทำให้ผมนึกไปถึงพวก Whispering Gallery ในโบสถ์ฝรั่งเลยนะครับ แต่นี่คือเวอร์ชั่นที่ Advanced กว่า คือไม่ใช่แค่ส่งเสียง แต่เป็นการแปลงเสียงให้ดูศักดิ์สิทธิ์ขึ้นมาด้วย
ใช่เลยค่ะ เป็นการประยุกต์ใช้ฟิสิกส์ของเสียงที่น่าทึ่งมาก โดยที่ไม่ต้องมีเครื่องขยายเสียงหรือเทคโนโลยีอะไรเลย มีแค่ความเข้าใจในธรรมชาติของเสียง กับโครงสร้างทางสถาปัตยกรรมล้วนๆ
แต่คำถามที่น่าคิดต่อก็คือ สถาปัตยกรรมที่ซับซ้อนขนาดนี้ มันถูกสร้างขึ้นมาเพื่อจุดประสงค์นี้โดยเฉพาะตั้งแต่แรกเลยหรือเปล่าครับ หรือว่าเป็นแค่ความบังเอิญที่คนยุคหลังมาค้นพบและนำไปใช้ประโยชน์ทีหลัง
เป็นคำถามที่ดีมากค่ะ คือนักประวัติศาสตร์กับนักโบราณคดีก็ยังถกเถียงกันอยู่นะคะ แต่หลายฝ่ายก็เชื่อว่าน่าจะเป็นความตั้งใจในการออกแบบแต่แรก
เพราะมันซับซ้อนเกินไป
ใช่ค่ะ การสร้างอุโมงค์ซ้อนในกำแพงแบบนี้มันซับซ้อนเกินกว่าจะเป็นเรื่องบังเอิญ และเราจะเห็นว่าสถาปัตยกรรมโบราณหลายแห่งทั่วโลกก็มีการเล่นกับเสียงและความรู้สึกของผู้คนเหมือนกัน มันอาจจะเป็นความรู้ร่วมของคนยุคโบราณที่ต้องการใช้สถาปัตยกรรมเพื่อสร้างประสบการณ์ทางจิตวิญญาณก็ได้ค่ะ
การมีสถาปัตยกรรมที่น่าทึ่งแบบนี้อยู่ ก็เป็นเรื่องหนึ่ง แต่การจะนำมันมาใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดในสถานการณ์จริงได้นี่สิครับ คืออัจฉริยภาพอีกระดับหนึ่งเลย
ใช่ค่ะ
ซึ่งมันก็พาเราไปสู่เหตุการณ์สำคัญที่สุดในประวัติศาสตร์ที่เชื่อมโยงกับตำนานนี้
เรากำลังจะข้ามยุคจากสุโขทัยไปสู่ยุคอยุธยา ในสมัยของสมเด็จพระนเรศวรมหาราช
ครับ ในปีพศ สอง พันหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่เอ่อสถานการณ์บ้านเมืองยังไม่สงบดีนัก สมเด็จพระนเรศวรต้องยกทัพไปปราบเมืองเฉลียง หรือก็คือเมืองสวรรคโลกในปัจจุบันที่ตั้งแข็งข้อไม่ยอมขึ้นกับกรุงศรีอยุธยา
ซึ่งบริบทตอนนั้นสำคัญมากนะคะ การประกาศอิสรภาพจากพม่าเพิ่งจะเกิดขึ้นไม่นาน การจะรวมชาติให้เป็นปึกแผ่นอีกครั้งเป็นเรื่องสำคัญที่สุด แต่การรบกับเมืองเฉลียง มันมีความซับซ้อนทางความรู้สึกอยู่
ซับซ้อนยังไงครับ
เพราะมันคือสงครามกลางเมืองขนาดย่อมๆค่ะ เป็นการรบกันระหว่างคนไทยด้วยกันเอง ไม่เหมือนการรบกับศัตรูต่างชาติ
อ๋อ
ทหารในกองทัพของพระนเรศวร หลายคนก็มีญาติพี่น้องหรือเพื่อนฝูงอยู่ที่เมืองเฉลียง การต้องไปประหัตประหารกันเอง มันเป็นเรื่องที่บั่นทอนจิตใจอย่างรุนแรง
ผมนึกภาพออกเลย มันคงเป็นความรู้สึกที่แย่มาก เหมือนถูกสั่งให้ไปรบกับคนในครอบครัวตัวเอง ขวัญกำลังใจของทหารคงตกต่ำสุดๆเลยนะครับ
ถูกต้องค่ะ ทหารเสียขวัญ เกิดความลังเล ไม่อยากรบ ซึ่งในทางการทหารแล้วสภาวะแบบนี้อันตรายมาก กองทัพที่ไม่มีใจรบ ก็เหมือนแพ้ไปแล้วครึ่งหนึ่ง
ครับ
เมื่อสมเด็จพระนเรศวรทรงทอดพระเนตรเห็นสถานการณ์นี้ พระองค์ก็ทรงเข้าใจทันทีว่าการใช้กำลังทหารอย่างเดียวอาจไม่เพียงพอ แต่ต้องชนะใจทหารของพระองค์เองให้ได้ก่อน หรือ psychological operation ที่สมบูรณ์แบบที่สุดครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์ไทยเลยค่ะ
ตามตำนานเล่าว่า สมเด็จพระนเรศวรได้ทรงให้มีการชุมนุมทหารทั้งหมดที่ลานหน้ามณฑป Phra Achana บรรยากาศตอนนั้นคงจะเต็มไปด้วยความเงียบงันและความหดหู่
อืม ทหารต่างก้มหน้า ไม่รู้ว่าอนาคตจะเป็นอย่างไร
จากนั้นพระองค์ก็ทรงมีรับสั่งให้ทหารคนหนึ่งที่คัดมาแล้วว่าเสียงดี ปีนขึ้นไปในอุโมงค์ลับที่ซ่อนอยู่ในกำแพง
ลองนึกภาพตามนะคะ ท่ามกลางความเงียบและความสิ้นหวังของเหล่าทหาร จู่ๆก็มีเสียงทุ้มลึก ก้องกังวานดังกระหึ่มออกมาจากองค์พระพุทธรูปขนาดมหึมาที่อยู่เบื้องหน้าพวกเขา
เป็นเสียงให้พรให้กำลังใจ
ค่ะ แล้วก็บอกว่าการรบครั้งนี้เป็นสิ่งที่ถูกต้องเพื่อความสงบสุขของแผ่นดิน
ผลลัพธ์มันคงจะมหาศาลมากสำหรับทหารที่กำลังอ่อนแอทางจิตใจ การได้ยินสิ่งที่เชื่อว่าเป็นเสียงจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์โดยตรง มันคงเหมือนการชุบชีวิตพวกเขาขึ้นมาใหม่เลย
แน่นอนค่ะ จากความกลัวและความลังเล มันแปลเปลี่ยนเป็นความฮึกเหิมในทันที พวกเขารู้สึกว่าสิ่งที่กำลังจะทำได้รับการรับรองจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้ว ไม่ใช่การฆ่าพี่น้อง แต่เป็นการทำหน้าที่เพื่อชาติ
ศรัทธาได้เข้ามาขับไล่ความกลัวออกไปจนหมดสิ้น
ใช่ค่ะ
แล้วสุดท้ายกองทัพของสมเด็จพระนเรศวรก็สามารถรบชนะเมืองเฉลียงได้สำเร็จ นี่คือตัวอย่างที่ชัดเจนมากของการเข้าใจจิตใจมนุษย์อย่างลึกซึ้ง
ใช่ค่ะ พระองค์ทรงใช้ทรัพยากรที่มีอยู่ได้ชาญฉลาดที่สุด ทั้งสถาปัตยกรรมที่มีอยู่แล้ว กับความเชื่อทางศาสนาที่ฝังรากลึกในใจของคนนำสองสิ่งนี้มาผสานกัน จนกลายเป็นอาวุธทางจิตวิทยาที่ทรงพลังอย่างไม่น่าเชื่อ
เรื่องราววันน่าจะจบลงตรงนี้ก็ได้นะครับ เป็นตำนานที่สมบูรณ์แบบแล้ว แต่ปรากฏว่า ความลับของอุโมงค์ Wat Si Chum มันยังไม่หมดแค่นั้น
ยังมีสมบัติอีกชิ้นหนึ่งซ่อนอยู่ในความมืดของอุโมงค์นั้นค่ะ ซึ่งสำคัญไม่แพ้กันเลย
มันคืออะไรครับ ในนั้นไม่ได้มีแค่ทางเดินโล่งๆ ไม่ใช่เหรอครับ
ไม่ใช่ค่ะ ตลอดแนวผนังและเพดานของอุโมงค์ลับที่เราพูดถึงกันนั้น มีการประดับด้วยแผ่นหินชนวนที่สลักเป็นภาพต่างๆ เรียงต่อกันยาวตลอดทางเดินเลยค่ะ
ภาพสลักหินชนวน เหมือนเป็นแกลเลอรี่งานศิลปะที่ซ่อนไว้ในที่ลับอย่างนั้นเหรอครับ แล้วเป็นภาพเกี่ยวกับอะไร
เป็นภาพเล่าเรื่องราวชาดก หรืออดีตชาติ ห้าร้อยห้าสิบ ชาติของพระพุทธเจ้าค่ะ
โอ้โห
และที่น่าทึ่งไปกว่านั้นคือ ภาพสลักหินชนวนชุดนี้ ถือเป็นงานจิตรกรรมฝาผนัง หรือจะเรียกว่าประติมากรรมนูนต่ำก็ได้ ที่เก่าแก่ที่สุดและสมบูรณ์ที่สุดชุดหนึ่งของประเทศไทยที่ยังหลงเหลืออยู่
เดี๋ยวนะครับ นี่มันยกระดับความน่าสนใจขึ้นไปอีกนะ หมายความว่าอุโมงค์นี้ไม่ได้ถูกสร้างมาเพื่อใช้เสียงอย่างเดียว แต่ยังมีจุดประสงค์ทางศิลปะและศาสนาที่สำคัญมากด้วย
ถูกต้องค่ะ
แล้วทำไมเขาถึงต้องเอาของล้ำค่าขนาดนี้ไปซ่อนไว้ในที่ที่คนทั่วไปมองไม่เห็นด้วยล่ะครับ
นั่นคือคำถามที่น่าขบคิดมากค่ะ ก็มีหลายทฤษฎีนะคะ บางก็ว่าอุโมงค์นี้อาจถูกใช้เป็นสถานที่สำหรับประกอบพิธีกรรมลับเฉพาะของชนชั้นสูง หรือพระสงฆ์ชั้นผู้ใหญ่
เหมือนเป็นเส้นทางแสวงบุญส่วนตัวอะไรแบบนั้น
คล้ายๆอย่างนั้นค่ะ การเดินผ่านอุโมงค์ที่มืดและแคบ เพื่อชมเรื่องราวชาดกไปทีละภาพ อาจจะเป็นส่วนหนึ่งของการทำสมาธิ หรือการสอนธรรมะขั้นสูง
อืม
อีกทฤษฎีหนึ่งก็มองว่ามันอาจจะเป็นการสร้างมณฑลหรือจักรวาลจำลองตามความเชื่อทางพุทธศาสนา การเดินขึ้นไปในอุโมงค์ก็เปรียบเสมือนการเดินทางผ่านวัฏสงสาร เรียนรู้ผ่านเรื่องราวชาดกต่างๆ จนกระทั่งไปถึงจุดสูงสุด
ไม่ว่าจะเป็นทฤษฎีไหนก็ตาม มันก็แสดงให้เห็นว่าอุโมงค์นี้มีหลายมิติซ้อนกันอยู่มาก เป็นทั้งเครื่องมือทางวิศวกรรมเสียง เป็นแกลเลอรี่ศิลปะโบราณ แล้วก็อาจจะเป็นศาสนสถานที่สำคัญด้วย
ถูกต้องค่ะ และคุณค่าของภาพสลักเหล่านี้มันมีมากกว่าแค่เรื่องศาสนาด้วยนะคะ เพราะมันเป็นเหมือนแคปซูลกาลเวลาที่บันทึกภาพวิถีชีวิตของผู้คนในยุคสุโขทัยเอาไว้ได้อย่างดีเยี่ยม
เราเห็นอะไรจากภาพพวกนั้นบ้างครับ
เราได้เห็นรายละเอียดการแต่งกาย ทรงผม เครื่องประดับ อาวุธ หรือแม้แต่สถาปัตยกรรมบ้านเรือนในยุคนั้นผ่านภาพสลักเหล่านี้ ซึ่งเป็นข้อมูลทางประวัติศาสตร์ที่หาได้ยากมากค่ะ
พอได้ฟังแบบนี้แล้วภาพทั้งหมดมันก็เชื่อมโยงกันอย่างสมบูรณ์เลยนะครับ ตำนานพระพุทธรูปพูดได้ที่ผมเคยได้ยินมาแบบผิวเผิน จริงๆแล้วมันเป็นแค่ยอดของภูเขาน้ำแข็งเท่านั้นเอง
ใช่ค่ะ มันคือบทสรุปของความอัจฉริยะของบรรพบุรุษไทยในหลายแขนงที่มารวมกันอยู่ในที่เดียวได้อย่างน่าอัศจรรย์ ทั้งความเชื่อทางศาสนาที่หล่อหลอมจิตใจผู้คน สถาปัตยกรรมและวิศวกรรมเสียงที่ล้ำหน้าเกินยุคสมัย จิตวิทยาการทหารที่เฉียบคม และมรดกทางศิลปะที่ประเมินค่าไม่ได้ ทุกอย่างถูกผสานเข้าด้วยกันอย่างลงตัวณมณฑป Wat Si Chum แห่งนี้เองค่ะ
ครับ
จากเรื่องราวทั้งหมดที่เราคุยกันมาจะเห็นได้ชัดเลยนะคะว่าตำนานพระพุทธรูปพูดได้ที่ Wat Si Chum ไม่ใช่แค่เรื่องราวปาฏิหาริย์ที่เล่าต่อกันมาเฉยๆ แต่มันคือมรดกทางปัญญาที่ซับซ้อนและลึกซึ้ง เป็นบทเรียนที่บรรพบุรุษทิ้งไว้ให้เราได้ศึกษา
ใช่เลยครับ มันคือตัวอย่างชั้นครูของการใช้พื้นที่ทางกายภาพ เพื่อสร้างผลกระทบต่อพื้นที่ทางจิตใจของมนุษย์ ซึ่งเรื่องราวนี้ก็ทำให้เราต้องกลับมาคิดต่อยอดไปอีกนะครับว่า ภูมิปัญญาในอดีตเหล่านี้มันยังคงสะท้อนอะไรมาถึงยุคปัจจุบันของเราได้บ้าง
อืม
ผมเลยอยากจะทิ้งท้ายไว้ด้วยคำถามให้ไปขบคิดกันต่อนะครับ
ค่ะ
คำถามแรกคือ ในยุคที่วิทยาศาสตร์สามารถอธิบายปรากฏการณ์ต่างๆ ได้เกือบหมด และข้อมูลข่าวสารก็เข้าถึงได้ง่าย กุศโลบายที่ใช้ความเชื่อความศรัทธาเป็นแกนหลัก แบบที่สมเด็จพระนเรศวรทรงใช้ ยังคงมีอานุภาพและใช้ได้ผลอยู่หรือไม่ในสังคมปัจจุบัน และมันอาจจะแฝงตัวมาในรูปแบบไหนที่เราคาดไม่ถึงบ้าง
น่าคิดมากค่ะ
และคำถามที่สอง ถ้าเรามองไปรอบๆตัวในทุกวันนี้ ตั้งแต่โบสถ์ที่โอโถง ห้างสรรพสินค้าที่สว่างไสว ไปจนถึงออฟฟิศที่เราทำงาน มีสถาปัตยกรรม หรือการออกแบบใดบ้าง ที่ถูกสร้างขึ้นโดยมีจุดประสงค์แฝงเพื่อชี้นำความคิด ความรู้สึก หรือพฤติกรรมของเรา ในลักษณะที่คล้ายคลึงกับที่มณฑป Wat Si Chum เคยทำเมื่อหลายร้อยปีก่อน วันนี้ผมชาวีต้องขอตัวลาไปก่อน
วันนี้ฉันอารยาต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างครับ ใช่เนื้อหาที่คุณตามมาหาอยู่หรือเปล่า หากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราความรู้นอกห้องเรียนกันด้วยนะครับ
วันนี้พวกเราขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ ขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่กับการค้นพบครั้งหน้า สวัสดีครับ